การเล่นซ่อนหา จำนวนผู้เล่นไม่จำกัดจำนวนเล่นได้ทั้งผู้หญิงและชาย วิธีการเล่น ผู้เล่นเสี่ยงทายเพื่อเลือกผู้ค้นหาหนึ่งคนและกำหนดเขตในการเล่น ผู้ที่เป็นคนหาต้องปิดตาแล้วนับจำนวน ซึ่งต้องตกลงกันว่าจะนับถึงตัวเลขใด เช่น นับหนึ่งถึงหนึ่งร้อย ผู้เล่นที่เหลือไปหาที่ซ่อน โดยห้ามซ่อนกันเกินที่ละหนึ่งคน ซึ่งจะต้องกำหนดเขตในการซ่อน เมื่อผู้ค้นหาร้องถามว่า เอาหรือยัง แล้วถ้ามีเสียงตอบว่ายัง
เอาหรือยัง
จะเปิดตาไม่ได้ จนกว่าผู้ซ่อนร้องตอบว่า เอาละ จึงจะเปิดตาได้
เอาหรือยัง
เมื่อผู้ค้นหาหาหรือพบผู้ซ่อนให้ส่งเสียงดังๆ เพื่อเป็นสัญญาณให้รู้ว่าเจอผู้ซ่อนแล้ว หรือส่งเสียงว่าโป้ง แล้วให้หาผู้ซ่อนที่เหลือให้พบจนครบ ผู้ที่ถูกพบคนแรกจะเป็นผู้หาต่อไป
ป้องณัฐวุฒิป้องปลัดป้องสุทธิชัยป้องพงศพัฒน์ป้องเตียวป้องรัฐศาสตร์
แต่ถ้าผู้ที่ค้นหาถูกพบคนแรกและต่อต่อไป แต่ถูกผู้ซ่อนมาแปะตัวก่อนจะพบคนสุดท้าย ผู้ค้นหาก็จะต้องค้นหาต่อไป ถ้าผู้ใดเป็นผู้ค้นหาบ่อยที่สุดจะเป็นผู้แพ้ ประโยชน์ ผู้เล่นได้ฝึกการควบคุมอารมณ์ ดีใจ เสียใจ หรือโล่งใจ ฝึกความเป็นคนช่างสังเกต ฝึกสมาธิและความอดทนอดกลั้นและได้ฝึกกล้ามเนื้อของร่างกายในการปีน นั่ง หมอบ และวิ่ง หมายเหตุ การเล่นซ่อนหานั้น ในระหว่างที่ผู้ซ่อนหาที่หลบซ่อน จะมีบทร้องว่า ปิดตาไม่มิด สารพิษเข้าตา พ่อแม่ทำนา ได้ข้าวเม็ดเดียว แต่ถ้าภาคอีสานจะเปลี่ยนตรงท่อนสุดท้ายว่า ได้ข้าวเหนียวครึ่งเม็ด สำหรับปัจจุบันการร้องเพลงได้หายไป